สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ game Scrap Mechanic นะครับ และตอนนี้นะฮะผมกับหมามุ้ยนะฮะเดี๋ยวหมามุ้ย <laughs> หมามุ้ยคือชื่อรถคันนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อรถคันนี้ว่าหมามุ้ยเนื่องจากเป็นรถคันแรกนะฮะ ตอนนี้ผมกับหมามุ้ยนี่ครับได้เดินทางมาถึงสถานีแห่งการซ่อมบำรุงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ๊ย ทำไมเสียง game มันกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวนะ ขอเบาสักนิดนึงนะฮะอ่ะ วันนี้ โอเค และนี่ก็คือหมามุ้ยของเรานะครับ กับ สถานที่นี้มีชื่อเรียกไหมขอดูก่อน มันชื่อว่า Mechanic Station นะครับ เดี๋ยวนะอันนี้มันคืออะไรวะ Beacon นี่คืออะไรครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคมาตอนนี้อาหารเราช่างเหลือน้อย ระหว่างทางที่เราเดินทางมาเนี่ยครับเราได้ทำการฟาร์มของระหว่างทางแล้วของก็จะมีดังนี้นะฮะก็จะมีไม้อยู่ประมาณชุดกว่าๆนะครับแล้วก็มี scrap ค่อนข้างที่จะมี นะครับแต่ก็ไม่มียังไงวะโอเคเราขอกินอาหารสักครู่หนึ่งนะฮะ มานี่คือ Mechanic Station นะครับ อันนี้คืออะไรครับนี่คือเป็นเฮ้ยมันชื่อว่า Heybot เหรอครับ มันชื่อ Heybot เลยตัวเนี้ยโอเคเราจะได้จำชื่อไว้นะครับเราจะได้ชื่อ ทุยเราจะได้เรียกชื่อมันถูกนะครับ Heybot โอเคอันนี้เขาต้องการพลังงานแหล่งพลังงานนะครับตัวจ่ายพลังงาน เสียบตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าเราเจอที่ หมายเลข2ใช่ไหม หน้าตาเหมือนแบตเตอรี่มากเลยเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย หรือหมายเลข3มีเลข3บอก <laughs> ไม่น่าใช่ เปิดเอาตีเปิด โอเค โอ้เราสามารถนอนได้โอเค set spawn point แล้วฮะ ไฟเก็บได้ไหมไม่ได้เราอยากได้ไฟจุง โอเคมันก็ยังคงอยู่หมายเลข2นะผมว่านะฟิป ตัวกัดบีเฮบอทหนึ่งตัว <laughs> โอ้เก่งใน <laughs> เฮบอทสวัสดีเพื่อนโอ้โดนไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ โอ้สองทีแล้วป๊าบป๊าบเรียบร้อยน่าจะ drop สักหน่อยหนึ่งพวกอาวุธนะฮะ โอเคเราได้แบตเตอรี่ charger ไม่ใช่สิมันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย มันชื่อ master battery นะครับ อันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า เปิดประตูสิเพื่อน ฟึบไม่มีอะไร เป็นแค่ห้องนั่งเล่นไม่ใช่ติห้องนอน ประตูติดอะไรวะเนี่ยมีความเสียดทานค่อนข้างสูงอ่ะฮะ โอเค เดี๋ยวเราผมว่าการมี mark point แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้แบบว่ามาจุด เรียกว่าอะไรอ่ะจุดที่เขาซื้อขายของกันได้อย่างสบายใจนะครับ โอเคทำไงต่อว่าลืมอ๋อ master battery งงฮะงงคลิกซ้ายเพื่อใส่โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เราจะได้เวลาอัปเกรดรถหรือยังฮะ อันนี้มันยังเป็นของ กากๆเลยอะ วันนี้เราจะมาทำอะไรดี ตอนแรกผมว่าจะมาอัปเกรดรถ แต่ไม่รู้ว่าเราจะอัปเกรดได้หรือเปล่านะครับ โอเค มาขั้นตอนแรก เราจะไปหาของมาสร้าง craft bot นะครับ ซึ่ง เราต้องการ circuit board กับ component kit นะฮะ โอเค เราขอ mark จุด point ตรงนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ บนหัวนี่เลย มา กลางคืนแบบนี้ เนื่องจากว่าตรงนู้นเราไปแล้วใช่ไหม เราจะทิ้งรถไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้รถมันเป็นภาระของเราเนี่ย เราพูดถูกป่าวะ ภานะหรือภาชนะ ภานะนี่แหละ เอ้ย ไม่ใช่ภานะ ภาระ <laughs> มันเป็นภาระของเรานะครับ รถตอนนี้ยังไม่มีความสามารถในการดูแลเราได้นะฮะ โอเค เราจะไปหา circuit board นะครับ กับ component kit ตรงนี้น่าจะมีตึก ซึ่ง game นี้มันก็ไม่มีเกราะให้เลยนะ พวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางค่ำกลางคืน มืดมิดชิด เฮ้บอท มันชื่อเฮ้บอทนะครับ แต่ไอตัวสี่เหลี่ยมผมไม่รู้ชื่อมันนะฮะ เจ็บปวดอีกแล้วครู โอ้โอ้ โอ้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 เอ้ยหาย โอ้ย เจ็บ จิ้มตูด โดนจิ้มตูดครับ เรียบร้อยซะ ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวา โอ้ มันมาอีกตัว เรียบร้อยฮะ อีกตัวหนึ่ง หายแล้ว เลือดรีก่อน โอ้ โอ้ย เรียบร้อย โอ้ component มาอีก อย่าบอกนะว่ามาอีก ขอกินอาหารก่อน กรึ๊บ รีไฟสักครู่หนึ่งนะครับ ขอนั่งดูเผื่อมันมาอีก โอเค ยังได้อยู่ อ่ะ ตรงไหนอีกวะ อันนี้ใช่ไหม โอเค เจอละ รอก่อนนะ เจ้าหมามุ้ย เราจะ หาของเพื่อไปอัปเกรดนายอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย ทางนี้อ๋อ no โอ้ โอ้ โดนจิ้มตูด -30 ฟับ โอ้ย ติดต้นไม้ <laughs> ติดต้นไม้ ไม้ อ้ว เกิดใหม่เลยกู <laughs> ไม่เป็นไร อยู่ใกล้ เอ๊ะ ไม่ไกลมาก ไอหมามุ้ยทำพิษอีกแล้ว นี่เราทำเพื่อนายนะหมามุ้ย เฮ้ย ตายเฉยเลย ติดต้นไม้นิดเดียวเอง พลาดครับพลาดทุกคน ไม่น่าติดต้นไม้เลย โอเค ได้ของคืนแล้ว สรุปเขาทำ take all ผมยังเนี่ย ยัง ไม่มีปุ่มกด take all ใดๆทั้งสิ้น กดตัว T ได้ไหมไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แล้วเราจะเก็บไปยังไงอะเก็บแบบรวดเร็วไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดนึกว่าตัวอะไรมา กระเป๋ากูก็กลิ้งไปแล้ว กระเป๋ากลิ้งไม่รอคนเลยนะฮะ โอเค มาเมื่อกี้ใครทำไว้แสบนักหนา มันอยู่ไหนฮะ เฮ้ย มันเกิดใหม่เหรอ ไม่นะ อุ้ย โอ้ holy โอ้ มันเกิดใหม่ ได้ circuit board เลยครับ แต่ว่ามันเกิดใหม่ฮะ โอ้สองตัวเฮ้เค หาจุดที่มัน bug ได้ไหมครับ ตรงนี้ bug ไหม ไม่ bug กับใครเลย ไม่ bug กับใครทั้งนั้น เอ้า โอเค มาเข้ามามอน come on มองหน้า มองหน้าอยากมีเรื่อง มองหน้าอยากมีเรื่องครับ มองหน้า โอ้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 เยอะไป เยอะไปหนุ่ม โอ้ ได้อยู่ มา ฟาดไม่เลือกหน้า โอ้เออติดกล่อง ติดกล่องอีกแล้ว กล่องทำพิษ โดนสิวะ ไม่โดน เออ เรียบร้อย โอเค component เรามี7อันแล้วนะทุกคน เราต้องการ circuit board เดี๋ยวนะ ขอ refine แป๊บหนึ่ง มากล่องได้อะไรบ้าง component นะครับ เยี่ยมเลย มี 8 อะไรฮะ เราต้องการ circuit board ทั้งหมด 5 ชิ้นใช่ไหม component 10นะครับ เอ้ย หรือเท่าไหร่วะ ผมก็งง จำผิดจำถูก เดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้มีอาหารอะไรที่มันเพิ่มเยอะกว่านี้ไหมมีอันนี้ อ่ะ กินหัวหอม สรุปมันชื่อว่าอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> เรียกผิดเรียกถูก โอเค ข้างบนนี้มีกล่อง 4 ใบ component อุ้ย component เราเหลือๆแล้วฮะทุกคน แงบอีกหนึ่งอัน ฟึบ potato มันฝรั่งที่เราต้องการ แล้วก็ข้างบนนั้นมีอะไรอีกมั่ง ได้ยินเสียง hey bot นะฮะ hey bot อยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย โดนหลอกเลยครับ แกของเราจะเต็มแล้ว เราทิ้งล้อเน่าไปหนึ่งข้างแล้ว <laughs> ล้อเน่า ลาก่อนเพื่อนรัก ล้อเน่าคงไม่จำเป็นสำหรับหมามุ้ยของเรานะครับ เอ้ยตกเอ้ยไม่ตาย โอเค circuit board มี6นะฮะ มา เรากลับไปยัง Mechanic Station ของเราดีกว่านะครับ ใช่ไหม ผมจำผิดหรือเปล่าวะ ที่มันต้องเก็บ 5 ชิ้น 5 หรือ 10 วะ ไปดูกันนะครับ แต่ว่า component น่ะ10 แน่นอน ชัวร์ปั๊บ ซึ่งเรามีทั้งหมด 13 ชิ้นนะฮะ มา ฟึบ โอ้โห จะไต่แบบสเก็ตบอร์ดก็ไม่ได้ อ่ะ โอ้โห 10 อัน 7K circuit board อีก 10 อัน อีก 4 อันนะครับ ขอหาก่อน แล้วเราสามารถนอนให้มันเช้าได้ไหมทุกคน ลองดูไหม ขอนอนก่อนนะฮะ เผื่อจะเช้า ฟึบ ทุยไม่เช้า <laughs> มันไม่เช้าให้ครับทุกคน โอ้เวรกรรม เฮ้ยเราเจอแสงอะไรระยิบระยับอยู่ด้านหน้า เผื่อจะเป็นไอตัวหัวเหลี่ยมนะครับตัวหัวเหลี่ยมมันน่าจะ drop circuit board อ๋อเป็นกล่อง 2 ใบใช่ไหมโอเค จงมา circuit board โอ้ component 2อันเลย นี่อะไรอะเนื้อวัว แปลว่าแถวนี้ต้องมี monster อยู่ใช่ไหมเสียงแบบนี้ นั่นไงมาแล้ว ปึ๊บ Give me circuit board ฟับเรียบร้อย circuit board มาแล้วฮะ เงียบ circuit board มานะเรียบร้อยกี่อันละ8เลยครับ ขาดอีก2อันท้วน วันนี้แหละ craft board ต้องเป็นของเรานะครับ เรามีเป้าหมายของชีวิตแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาเกาะที่มันมีพื้นที่ในการปลูกผักนะฮะ ซึ่งเราต้องเดินทางเพื่อหาเกาะนั้นนะครับ เกาะที่ใหญ่นิดๆใหญ่หน่อยๆแต่ว่า ก็ขอใหญ่ๆนะครับ ยิ่งอยู่กลางทะเลยิ่งดีนะครับการป้องกันของเราก็จะอัปเกรดขึ้นขอดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามัน spawn หรือยัง ผมว่ามันน่าจะ spawn แล้วนะ เพราะเราตายไปรอบหนึ่งเกี่ยวไหม มาอ๋อนี่ไง spawn แล้วครับทุกคน เราตายรอบเดียวแม่งก็ spawn เลยนะฮะ คือไม่เก็บเอาไว้ให้ภาคภูมิใจเลยว่าเราเคลียร์ด่านนี้ไปแล้ว เฮ้ยมันได้ scrap อีกแล้วเรายังไม่ refine แล้วกันเนี้ย อ่ะ รุยต่อ ฟึบขึ้นไปอาหารก็ไม่มีมีนมเรากินนมแล้วกันนมวัวแดงนี่แหละสุดยอด the best แห่งความอร่อย โอ้ตัวนี้หนึ่งตัว มันน่าจะมีจุดอ่อนเนาะทำให้แบบว่าตีแล้วมันตายเร็วขึ้นอะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอ อุ้ยมันล้มเยี่ยม2ที3ทีโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว อุ้ยโอ้ยอุ้ย เลือดกูหายหวบเลยครับทุกคน มันไม่ drop อะไรให้ผมเลยอะ circuit board อีกแค่2อันก็ยังดี ในฟางมีของไหม ไม่มีนะครับ ตรงนี้ล่ะไม่มี อ่ะตรงนี้มี2กล่อง circuit board ไม่ใช่ circuit board ไม่น่ามีในนี้นะฮะ เฮ้ยมีเฉยโอเค มาเราขอเคลียร์กระเป๋าก่อนนะครับอะไรที่เราทิ้งได้บ้างกินแม่งดีกว่ามะเขือเทศ กินมันเข้าไป ข้างล่างมีกล่องด้วยเยี่ยม เดี๋ยวบอกว่ามี hay board ไหมครับตรงนี้ไม่มีนะ circuit board จงออกมาไม่มาสักทีวะ อันสุดท้ายแล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ยางรถคันใหม่ไม่ใช่สิยางรถอันใหม่นะครับมันต้องใช้อะไรในการ craft ออกมา ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ craft ยางรถหรือเปล่าเนี่ยครับจะได้อัปเกรดรถหรือเปล่าโอ๊ยโอ๊ยตกไม่ตายหรอกไอ้ดม อ้าวโอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อยคว่ำหน้าคว่ำไปดิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้ย <laughs> ไอ้ไอ้ โอ้ลิชิตตายอีกแล้วกู ไอ้บอทหัวกล้วยอ้าวของหายอีกหวังว่ามันคงจะไม่ respawn นะ ใช่ไหม respawn ยังวะยัง โอเคนี่ตายรอบเดียวไม่ respawn นี่ครับเมื่อกี้ตายแล้วมัน respawn เฉย โคตรเซ็งอ่ะ เก็บของเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆเหมือนจะโดนแทงตูดอีกแล้วมั้งเนี่ย ไม่โดนนะอ่ะขึ้นไปใหม่ เราต้องการ circuit board อีกกี่อันวะเนี่ย circuit มันมี9อันละ ผมไม่แน่ใจว่ายาง มันต้องใช้ circuit board ในการ craft หรือเปล่านะครับมีตัวอะไรมองอยู่ข้างบนป่าวะไม่มีนะ ทางนี้ขึ้นได้ไหมฮะ เฮ้ยนี่ไง ตัวผลิต circuit board เรียบร้อยสิครับแบบนี้ เยสเค เอามาให้อีกตัวหนึ่งถึงที่ให้ตัวที่เป็นผักเราเมื่อกี้แน่ๆเลย ไอ้ robot หัวจวย โอเค เราไปดูน้องหมามุ้ยของเราดีกว่านะครับว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะ มันยังเรียกรถได้อยู่หรือเปล่า เราจะใช้คันนี้ไปจนแก่เฒ่านะครับจน game นี้จะจบลงนะฮะ เราแค่ต้องเปลี่ยนเราต้องอัปเกรดมันนะครับ อย่างแรกเลยมาครับบอทที่เรารัก ฟึบ ไหนอะ โอ้นี่คือการสร้าง craft bot ครั้งแรกของโลกใบนี้ อยู่ไหนวะ วู้มันออกมา <laughs> มันออกมาอย่างนี้เลย <laughs> โอเค เราแบก craft bot ไปนะฮะแล้วก็ปล่อยมันทิ้งกว้างๆปล่อยสิ <laughs> หน้าคว่ำเลยโอเควางที่พื้นนะครับ วู้ เจ้านี่ยังอ้วนเหมือนเดิมเลยนะดูซิว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้างนะฮะ วิเรามี component ด้วยเหรออ๋อเราเหลือเยอะเลยนี่ว่า มา ล้ออยู่ไหนครับ part โอ้ใช่แล้ว เรายังไม่สามารถอัปเกรดได้นี่ครับโอ้โหโคตรเซ็งเลยว่ะ เอาไงดี เรายังไม่สามารถอัปเกรดรถของเราได้ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะต้องแคมป์แถวนี้ก่อนนะครับขอเคลียร์ของก่อน เคลียร์ของเพื่อที่จะไปหา B-Wack ใน EP ต่อไปนะฮะ แต่ว่าเราจะเดินหา เราต้องหาก่อนดีกว่าก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับขอเก็บของก่อนแล้วกันนะฮะเรามีตู้มา1ใบท้วน หลักๆคือเราจะต้องแบกเจ้า craft bot ตัวนี้นะครับ ทำรถที่เราสามารถ แบก craft bot ไปด้วยได้นะฮะ เดี๋ยวนะแล้วรถหน้าตาอย่างนี้มันจะแบก craft bot มาได้ไหมเนี่ย ขอเก็บของก่อนสักนิดนึงโอ้โหใส่ได้4ช่องท้วน เอามาทำพรื้4ช่องท้วนเลยนะเนี่ย เก็บอะไรดีว่าไฟ โอ้หมดแล้วมา เราจะไปหาบีแว็กกันสักหน่อยหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันต้องใช้อะไรบ้างวะขอดูก่อน ล้อ อันนี้ต้องใช้ metal block นะครับ metal block รู้สึกว่าจะสามารถ craft ได้เลย ใช่ไหม อันนี้ ใช้ scrap metal block นะครับ craft เป็น metal block craft ทิ้งไว้ มาวันนี้ได้สักล้อหนึ่งก็ยังดีครับเราจะไปตามล่า บีแว็กกันเนี่ย บีแว็ก เราต้องมองหาเนินเขานะครับทุกคน เนินเขาที่เป็นเนินเอ้ยอันนี้ใช่ป่ะเนี่ยเอ้ยโอ้โหเจออย่างรวดเร็วแวบ1 2 2อันท้วนมีผึ้งด้วย น่าจะ drop พวกอาหารอะไรมาให้เรากินบ้างนะครับพวกนี้ โอเค ขึ้นไปแวบ1ล้อ1ข้างใช้6 บีแว็กนะครับตอนนี้เรามี9แล้ว ทุกคนเรายังขาดอีกเบิกบานเลย4ล้อเราจะทำได้ไหมครับทุกคน เรามาเดินตามหาบีแว็กกันเถิดทุกคน เอาสักข้าง2ข้าง3ข้าง4ข้าง มา มันต้องได้สักหน่อยแหละตอนนี้ได้1ข้างนะฮะ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้กี่ข้างนะครับ มองหา เนินเขาภูเขา ที่เป็นหินนะฮะอาหารมีแครอท เรามีแครอทนะทุกคนอี กินแครอทก่อนนะครับ อ่ะ น้ำไม่เพียงพอเรามี นมโอ้ไม่เข้ากับเพลงเอาซะเลย โอ้ ทำไมตรงนี้ไม่มีเขาเลยวะนี่ไงโอ้เยี่ยม ตรงนี้ก็3 3 3น่าจะบวกอีก9เนี่ยตอนนี้มี9ใช่ไหม อ่ะดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ น่าจะ9เหมือนกันนะ โอเคขอตีไว้ก่อนเดี๋ยวมาเก็บนะจ๊ะ ตีไว้ มีแค่นี้จริงๆด้วย เก็บครับ ตรงนี้ได้2อันตรงนี้ล่ะ ไม่ได้นับอะแต่ว่าเรามี17อันเองอะ17อันครับทุกคน ยังไม่เพียงพอ ขอเจออีกสักอันหนึ่งไม่ใช่สิขอเจออีกสักภูเขาหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปคราฟกันนะครับ อ๋อเกิดอาการกระตุกนิดหน่อยนึกว่า game จะบินอีกแล้วยังไม่บินนะ ภูเขาแถวนี้มันไม่ค่อยมีซะเลย แต่ว่าเรามีไม้อยู่ข้างหน้าครับไว้ค่อยไปจัดการกับมันนะฮะ บ้านพวกนั้นไม่ค่อยจะเป็นสำหรับเรานะครับเราจะต้องรีไฟมันมาเป็นของเรานะฮะเป็นส่วนหนึ่งของรถ ของเจ้าหมามุ้ยของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะแล้วภูเขาเราจะเจอภูเขาไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ยภูเขามันอยู่ไหนวะ ภูเขาแล้วเจอภูเขาแล้ว แต่มันจะมีบีแว็กหรือเปล่าไปดูกันนะฮะใช่ภูเขาปะวะ หรือว่าก้อนหิน รู้สึกจะเป็นก้อนหินนี่ครับไม่ใช่ก้อนภูเขา ไม่ใช่ฮะ ก้อนภูเขาจะต้องเรียบกว่านี้นะครับ ไหนวันนี้อ่ะ นี่ก้อนภูเขาต้องเป็นหินแบบนี้นะครับ หินแบบเรียบๆนี้อันนี้เป็นหินแบบลายๆ อ่ะ ตรงนี้มีเกาะกลางทะเลบ้างไหม เกาะสวยๆ เฮ้ย ตรงนั้นมีเกาะนะครับ แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้อยากได้เกาะกลางทะเลเพื่อที่เราจะสร้างบ้านกลางทะเลนี้ ตรงนี้ก็มีหินนะครับ แต่ไม่มีบีแว็ก ต้องหาภูเขาหินที่มีความใหญ่โตมโหฬาร โอเค สรุปว่ามันไม่มี นั้นเราเอาเท่าที่มีนะครับ ดูซิว่าวันนี้เจ้าหมามุ้ยของเราจะมีล้อที่สวยงามหรือเปล่า จะเอาล้อเล็กหรือล้อใหญ่ดีครับ ล้อเล็กก่อนแล้วกันนะฮะ เบสิกพื้นฐานสุดๆ มา อันนี้ได้แล้วนะครับ2อัน ล้ออยู่ไหนวะ ล้อ ขาดอะไรอ่ะ ขาดไม้เหรอ ทำได้ไหมเนี่ย อ๋อได้นี่ครับ โอเคโล่งอก มา เรารอคราฟไม้สักครู่หนึ่งโอเคเรียบร้อย ฟึบ มา ได้แล้ว กี่ข้างครับ 1 ต้องการไม้เพิ่ม ไม้อย่างนั้นเหรอ ไม้เรามีนะฮะ 2ข้างก็ยังดีนะครับ 1คู่ เราจะเอาเป็นคู่หน้าแล้วกันนะฮะ สำหรับเดินหน้าถอยหลัง ที่มีแรงเสียดทานสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มา เรียบร้อย ฟึบ เรามีน่าจะพอนะ พออยู่ครับ มาจับรถขึ้นเขียงนะฮะ จับเจ้าหมามุ้ยขึ้นเขียงได้เลย แล้วก็ เอาล้อมา อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับล้อทิ้งไว้1ข้างนะฮะ โอเค ถอดล้อ ฟึบ ใส่เข้าไป นี่แน่ มีความสวยงามเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เดี๋ยวเราต้องไปหาบีแว็กเพิ่มนะฮะ ดูซิว่าแค่นี้จะออกเดินทางได้หรือยังนะครับ เงียบ ข้างที่2ฟึบ ฟิง ถอดออกมา อุ้ย ดูมีชาติตระกูลขึ้นมาหน่อย ไป อุ้ย ทุกคนครับมันขับตรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ขับได้อยู่ โอ้ ดีขึ้นนะครับ รู้สึกว่ามันไม่เบี้ยวแล้ว เยี่ยมเลย มาภารกิจต่อไปนั่นก็คือการเอาคาร์บอท <laughs> แบกคาร์บอทไปด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ขอต่อนี่ก่อน ต่อพื้นตรงนี้นะฮะ ทำไมมันเสียบไม่ได้วะ เสียบได้สิ เงียบเงียบเงียบ มาเสียบดิ ฟึ้ง โอเค จับมันขึ้นเขียง เอาขึ้นแล้วนี่หว่า แล้วก็ต่อไม้ตรงนี้มาหน่อยหนึ่งนะฮะ ฟิป เยี่ยมยอด และ เอาล้อที่เหลือนะฮะ วิเราต้องการแบริ่งเพิ่มนะฮะแบริ่ง1อัน ใส่ตรงนี้ ทำเป็น6ล้อก่อนนะฮะชั่วคราว รอแบริ่งสักครู่ กินน้ำก่อนสักอึกหนึ่ง ภูมิใจที่มีรถเริ่มต้นที่สวยงาม นะฮะอ่ะ เรามีล้อกากๆอยู่2มีอยู่1คู่นะครับใส่เข้าไป ฟึบ เรียบร้อย โอเคพร้อมออกเดินทาง หยิบมันขึ้นมาหยิบมันขึ้นรถ ดูซิว่า ความน่าจะเป็นที่เราจะแบก craft bot ไปด้วยได้ สูงแค่ไหนนะฮะ <laughs> โอ้ มันก็ใส่ได้นะแต่ว่ามันจะแบกได้หรือเปล่า เรามี เรา ใส่ max ไปเลยนะครับ max speed สุดๆจริงๆแล้วเรามีความต้องการอย่างอื่นหรือเปล่าฮะแค่ craft bot อย่างเดียวผมว่าน่าจะ work แล้วนะ ตัวอื่นมันก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับโอเค craft bot ตัวเดียวก่อนตัวอื่นค่อยมาหาใหม่นะครับ อ่ะดูซิว่าเราสามารถออกเดินทางได้ยัง พร้อมยังฮะ1 2 3 <laughs> โอ้ holy shit <laughs> โอเคฮะทุกคนตอนนี้เรากำลังออกเดินทางนะฮะด้วยความเร็ว 0.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ไม่ขยับให้กูเลยซ้ายขวา ซ้ายขวา ไม่ขยับได้ยังไงวะ เฮ้ยนี่เชื่อมต่อไม่ได้อะ ตัวเธอชีวิตเราจะจบแค่นี้เหรอไม่ได้เรามีอีกวิธีหนึ่งนะฮะคือแบกแม่งทั้งคันอย่างนี้ <laughs> โอเคแบกทั้งคันไปเรื่อยๆนะฮะอย่างนี้จะเร็วกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ โอเคฮะเนื่องจากว่า ความสามารถในการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์เรายังมีกำลังแรงม้าไม่เพียงพอนะครับ แต่ว่าการเดินของเรานั้นมีความเร็วมากกว่านะฮะจริงๆแล้วเราแบกไปอย่างนี้น่าทางจะเร็วกว่านะฮะ ดีกว่าแบก craft bot อย่างเดียวนะครับเราเอาเจ้าหมามุ้ยเราติดรถไปด้วยติด craft bot ไปด้วยนะครับ เราจะได้ประหยัดเวลาในการเดินทางนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เห็นผลลัพธ์ของการอัปเกรดเจ้าหมามุ้ยคันนี้แล้วนะฮะมาได้เวลาขับเคลื่อน <laughs> โคตรแรงโอเคทุกคนใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนู่นเป้าหมายเราตัวอยู่ตรงนู้นเนี่ยฮะ โอเคครับขอเปลี่ยนเป็นมุมมองคนขับหน่อยนะฮะ คนขับก็ ล้อฟรีด้วยนะหนักขนาดนั้นเชียวหรอวะ โอเคอีกไม่นานหรอกมึงเอ้ยอนาคตเราจะต้องขับเคลื่อนได้นี่ครับ ขอดูเครื่องยนต์หน่อย เครื่องยนต์ เฮ้ยเราให้นิดเดียวเองเราก็ได้เครื่องยนต์แล้วเนี่ย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะเดินทางไปยังMechanic Station ที่2นะครับเรามี quest ใหม่หรือยังฮะ ดู L ก่อน ไม่มีเงียบกิ๊บโอเคเราจะเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปด้วยการผสมผสานระหว่างคาร์บอทกับน้องหมามุ้ยของเรานะครับ ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงนั่นเองนะฮะโอเคบ๊ายบาย